สวัสดีเพื่อนๆผู้ชมทุกคนด้วยนะที่มาพบกับเกม Monster Super League นะคะ โอเค part นี้จะเป็นการรีวิวการปรับปรุง part ที่ 3 นะคะ โอเค จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ อันแรกเลยคืออัปเดตระบบฟิวชั่นนะคะ แล้วก็กิจกรรมจับแคสซี่นั่นเองแมวเหมียวที่ ทุกคนรอคอยเหมียวนักดาบนั่นเองนะคะ เป็นตัวที่มิโซว่ามันเหมือนในการ์ตูนดิสนีย์อะไรเชคอะไอตัวเขียวๆใหญ่ๆแล้วจะมีเพื่อนเป็นลาแล้วก็มีเหมียวเข้ามานะคะ ถ้าใครเคยดูนะเชค อันนี้อะไรนี่ ไหนกดดูเขาหน่อยสิ อ๋อ อันนี้คือเขาจะสอบถามรายละเอียดเรานะคะ เราก็เข้าไป ช่วยเขาตอบก็ได้นะ มีโซตอบไปแล้วแหละ โอเค ไอตัวเก่ายังไม่ได้เลย เพิ่งได้มา อะไรนะ แวมไพร์กับ hunter นะคะ เพิ่งได้มา2ตัวเลย Nightmare ไม่ได้เลยตัวใหม่มาแก อ๋อ ก็อย่างว่าเกมมันเพิ่งเปิดได้มา2เดือนนะคะ เขาเลยทยอยเอาตัว monster มา นั่นเอง <coughs> เอาไว้เสียงแหบ นะ โอเค ก็ <laughs> บางทีมันก็ถี่ไปนะ จับไม่ทัน โอเค อยากซื้ออ่ะ อันเนี้ย มีโซทำกิจกรรมเสร็จแล้วอ่ะ อันไหนนะ อันเนี้ย เอาไม่ใช่ เนี่ย อันเนี้ย ทำหมดแล้วอ่ะ แต่มันต้องซื้อ มันถึงจะได้ของรางวัลทั้งหมดอ่ะ ดูดิ โง่ เดือนหน้าจะมีอยู่ไหมเนี่ย เดือนหน้าเงินออก นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวรับ เอาเงินก่อน ดูซิร้านค้ามีอะไรบ้าง โอ้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดไข่ด้วยนะ ซึ่งมี อันนี้ ไข่แห่งความลับระดับสูงนะคะ 9 ใบ แล้วก็มีใบไข่แสงมืดนะคะ 1 ใบนะ โอเค แต่ว่าเราจะมาเปิดไข่ฟรีก่อนนะคะ อยากได้แมวเหมียวอ่ะ เหมียวนักดาบ นะ ขอตัวใหม่ๆหน่อย ขอตัวใหม่ๆหน่อย โอ้ 3 ดาวอ่ะ เฮ้ย เหมียวมัน3 ถึง 4 ดาวนี่หว่า ผ่านไปก่อนแล้วกันนะ เอาไม่ใช่อันนี้ อันนี้ โอเค 50,000 ฮึบ จัดไป สองทิ้ง สองทิ้ง อ้อ สามอ่ะ วูฟพี่สาว มึงมาบ่อยจังนะ มึงมาบ่อยจังนะโอเคต่อกันเลยกับใบ แห่งความลับระดับสูงนะคะ สองทิ้ง ถ้าไม่สองทิ้งไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ย9ใบแล้วเนี่ย หนึ่งสองทิ้ง โอ้ยไอ้นี่มาอีกแล้วไม่เอา จะเอาเหมียว เหมียว เหมียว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 อุ้ย ได้อะไร <laughs> กูได้แล้ว กูหมดหวังแล้วมั้งเนี่ย อีก7ใบมันจะผ่าสองทีไหม หมดหวังแล้วเนี่ย พอมันผ่าทีแม่งกูหมดหวังแล้วอะ ต่อกันเลย ทำใจนะ กระผม คงไม่ผ่าแล้วแหละ มันผ่าไปแล้วอย่างเงี้ย เราต้องเอาตกใจ เราก็ต้องมาหวังตัวแคสซี่3ดาวนะคะ4ดาว5ดาวนี่หมดหวังไปเลยนะ แม่งผ่าทั้งทีเสือกได้ตัวซ้ำมาอีกแล้ว อะไรเยอะ เราจะมาตามเอ๊ะไอเหมียวนี่มันเขาให้จับอย่างเดียวเหรอ มันไม่มาในไข่ใช่ไหม มันไม่มาในไข่ใช่ไหมอะ หมดหวัง อีก3ใบ อีก3ใบ ขอเหอะนะ เอาตัวใหม่ๆมาหน่อย มินิแคท ขอแคทซี่ได้ไหม ขอแคทซี่ได้ไหมเนี่ย เร็วๆๆสองทิ้งสองทิ้ง ขอให้นายมีหวัง ไม่ ชีต้า โอ้ย ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายแล้วเพื่อนนะขอได้ไหมขอตัวใหม่ๆอ่ะใหม่ๆอ่ะ ขอตัวใหม่ๆอ่ะ โอ้ย ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ได้มาทุกท่านแล้ว ฮันเตอร์ รับรางวัลแป๊บ 10 10 โอเค ไปซื้อจากร้านค้ามาใบหนึ่งนะ โอเคฮึบ โอ้ย ลิงมาอีกแล้วอ่ะ ลิงมาอีกแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวอัปเดต patch ใหม่นะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มิโซด้วยนะคะ ตอนนี้มิโซก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โตมันนายโย อันยองจ้า